สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีครับนิวครับ
ค่ะ เราสองคนมาจาก BMW Motorrad Millennium Auto ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาถึงคิวของ F Series ครับมีด้วยกัน 2 คัน ตั้งแต่ F 750 และ F 850 Exclusive เดี๋ยวเริ่มจากของ 750 ก่อนแล้วกัน ด้านหน้ามีอะไรกันบ้าง
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะด้านหน้าก็จะเป็นล้อแบบล้อแม็กค่ะ
ครับ
ขนาดหน้า 19 หลัง 17 ค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับโช้คหน้าแบบคู่ ค่ะ แล้วก็ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่
853 cc ครับผม ถามว่าตัวเนี้ย เปลี่ยนอะไรมาจากรุ่น 700 หรือว่า 800 บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยทุกอย่างที่เราเห็นได้กันคือ ถ้าทุกคนสังเกตว่าด้านนอกของ F700 เป็นยังไง 750 850 ใหม่ทุกอย่าง นะครับ
All New
ใช่ all new
เรียกว่า All New เลย
ไม่ว่าจะเป็นภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นโครงหรือแม้กระทั่ง
ฟังก์ชันการใช้งาน
ใช่ ถังน้ำมันจาก 700 หรือ 800 เคยอยู่ด้านหลังมา แล้วตอนนี้เราย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับผมดิสเบรกสเตอร์สลับด้านกลับมาเป็นรถปกติแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะครับผมของพี่กิฟต์นี่เป็นเครื่องยนต์เดียวกันใช่ไหมพี่
เครื่องยนต์เดียวกันเลยค่ะแต่ต่างกันที่แรงม้า
แตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็คือแรงม้าตัวนี้น้อยกว่า
ก็คือถ้าเน้นไปทาง on-road ก็จะเป็น 750 ซึ่งจะเหมาะจากการใช้งานมากกว่าด้วยลักษณะจากเป็นล้อแม็กซ์เอยยางเอยทุกอย่างรองรับในการขี่ถนนดำได้ดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
นะครับผมแล้วก็กล่อง
่
ECU รองรับการใช้งานแบบถนนดำมากกว่า ในส่วนของ F850 ตัวนี้นะครับผมล้อหน้าจะเป็นขอบ 21 นะครับเป็นคาลิเปอร์คู่ด้านหน้าเป็นโช้คหน้าเป็น Upside Down ครับ
โช้คหน้าแบบ upside down นะคะ แล้วก็ตัวล้อก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งสามารถแซบแรงกระแทกได้ดีกว่า
ใช่ ใช่ครับก็คือหลักการใช้งานแตกต่างกันได้เห็นอย่างได้ชัดแต่ว่าเจ้าตัว
ใช่ค่ะ
850 นะครับจะมีความสูงกว่าเนื่องจากเขาเป็นไปทางออฟโรดมากกว่าออนโรดนั่นเองครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เป็นเสียงที่เปลี่ยนไป จาก
พัฒนามาแล้วจากเดิมค่ะ
ใช่ครับเป็น Parallel Twin อารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบสูบ V แต่ว่าเป็นสูบคู่เสียงเร้าใจนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตอบสนองแรงม้าทำได้ดีทั้งสองคันนะครับผม
แล้วก็โช้ครู้สึกว่าจะเป็นโช้คไฟฟ้าด้วย
ใช่ปรับได้นะครับผมใช่ครับ
ค่ะ ทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ โช้คไฟฟ้าเราสามารถปรับระดับของตัวโช้คได้
แล้วก็มี Riding Mode นะครับผม
ค่ะ ก็สำหรับตัว F Series นะคะ ทางเรา Millennium Auto ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยค่ะนิว
มีอะไรบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้เป็นแคมเปญ Easy Ride นะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกฟรีดาวน์ ฟรีค่างวด แล้วก็ฟรีจดทะเบียนพรบค่ะ ประกันภัยชั้น 1 ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีฟรี BMSI ด้วย
ใช่แล้วก็จะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาที่แฟนเพจ Facebook นะคะ BMW Motorrad Millennium Auto ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อก็จะเป็น call center ค่ะ เบอร์อะไรคะนิว
เป็นเบอร์ 1286 ครับผม
โทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยค่ะเรามีสาขาทั่วประเทศ
ครับผม ถูกต้องครับ
ค่ะ ก็จะมีทางอุบลค่ะ
ครับผมภูเก็ตครับ
หาดใหญ่แล้วก็สาขากรุงเทพมี 3 สาขาค่ะ ICONSIAM PARAGON แล้วก็ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
112ค่ะ
ถูกต้องครับ
อย่าลืม inbox เข้ามาติดต่อพวกเราค่ะแล้วก็
ครับผม
ลาไปก่อนเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ